ทำไมคุณชวนผมมาถอนพิษเรื่อง King Power
ก็จำได้ว่า
กับ ท่าอากาศยาน
อาจารย์เคยเป็นบอร์ดการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วอาจารย์เคยไป ดูแล้วไปทำให้ King Power เขาต้องจ่ายเงินค่าเช่าเพิ่มแถมได้พื้นที่ลดลงด้วยไม่ใช่เหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าเขาฟ้องผม เก็บพาสปอร์ตมาไปซื้อสินค้าปลอดอากร ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ซื้ออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องเอาออกไปแต่ฝากไว้ที่เคาน์เตอร์เวลาบินกลับมาประเทศไทยก็มาหยิบเอามันก็เหมือนกับว่าคุณอยู่ในประเทศคุณซื้อสินค้าโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนั่นเองแต่เดิมเนี่ย King Power ได้ประโยชน์เยอะ แต่พอศาลฎีกาตัดสินเนี่ย King Power ก็เลยสูญเสียรายได้ตรงนี้ไป เดิมเนี่ยยามรุ่งเรืองในตอนสัญญาแรก คุณเคยมาแถมไหม King Power น่าจะต้องคิดนะครับตอนนี้
ครับ
เขาอาจจะลำบากบ้างอาจจะต้องอดทน
ครับ
และอีกไม่นานเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะดีขึ้นนักท่องเที่ยว
นักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้นเรื่อยๆหรือถ้า
ครับ
King Power จะยืนยันขอลดขอปรับอะไรก็ตาม การท่าอากาศยานหรือบริษัทท่าอากาศยานไทยก็ควรจะถือโอกาสสังคายนาสัญญาใหม่เสียให้เป็นธรรมกับทุกฝ่าย สวัสดีครับถอนพิษผมกับอาจารย์เจิมศักดิ์นะครับสามารถติดตามชมได้ทั้งในช่องทางของ YouTube Watchdog Channel และ Around The World Thailand นะครับกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ถอนพิษคุณผู้ชมก็จะได้รับการเตือน King Power ผู้ที่ได้รับสัมปทานในการขาย Duty Free ที่สนามบินสุวรรณภูมิและที่อื่นๆทั่วประเทศไทย
King Power อ้างว่าตัวเองขาดทุน ติดลบถ้าอย่างนั้นขอยืดเวลาจ่ายมินิมัม
คือจ่ายเงินค่า รายได้ส่วนแบ่งรายได้เนี่ยให้กับการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทย
ยืดออกไป อีก18เดือน ในสัญญาเนี่ยมันเขียนไว้ว่าถ้าไม่จ่ายจะเสียค่าปรับ 18%
ขอลดอัตราเบี้ยปรับ แล้วก็ การท่าอากาศยานก็ยอมให้ลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ 9%
ผมถามคุณนะในฐานะผมเองเนี่ยเคยบริหารท่าอากาศยานมาระยะหนึ่งเขาบอกว่าเมื่อเขาตอนนี้มันซวนเซลง เราก็ต้องช่วยเขาแต่มีบางคนเขาทะเลาะด้วยบอกว่าแล้วเวลาที่คุณรุ่งเรืองเนี่ยคุณเคยมาแถมไหม คุณจะตอบว่าไง
หลักเนี่ยมินิมัมมันคือขั้นต่ำที่ต้องจ่ายอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นช่วงโชติช่วงหรือช่วงลงเขาก็ตามคุณต้องจ่ายมินิมัมการันตีอยู่แล้วขั้นต่ำ แต่ว่าเวลาที่เขาขึ้นเนี่ย แน่นอนว่าบริษัทท่าอากาศยานเนี่ยก็ได้ขึ้นมาตามเปอร์เซ็นต์ที่เขาได้อันนี้แฟร์
แต่เขาจะได้เยอะ
แต่เขาก็จะได้เยอะแต่ว่า
อืม
ท่าอากาศยานก็ได้เยอะด้วยแต่ว่าพอบทที่จะต่ำเนี่ยเราก็ไม่ควรจะลองต่ำลงไปต่ำกว่านั้นให้กับเขาหรือถ้าจะยอมเขาเนี่ย
อืม
ก็ต้องยอมแบบมีเงื่อนไขซึ่งทางท่าอากาศยานได้อะไรกลับมาบ้าง
โอเคและไม่เป็นธรรมกับผู้คู่แข่งขันกับเขา
ครับ
ที่เคยอีตอนประมูลสู้กัน
ครับ
เขาเสนอดีกว่าเขาก็เลยได้เสร็จแล้ว
ครับ
ประเทศไทยชอบเป็นงี้นะครับเมื่อก่อนโรงเหล้าก็เป็นงี้นะครับ
ครับ
เขาประมูลโรงเหล้าโอ้ให้ดีเลยเขาก็เลยได้ไป
ฮะ
เสร็จเรียบร้อยก็มีเหตุจำเป็นที่จะต้องขอเปลี่ยนเงื่อนไขสัญญาลดลงไปมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ เป็นอย่างนี้แหละอาจารย์รถไฟเชื่อมสามสนามบินประมูลชนะเสร็จเรียบร้อยขอแก้ไขสัญญา อ้าวแล้วผู้ที่เขาประมูลแพ้ไปล่ะ เขามาขอแก้ไขหรือขอประมูลใหม่ได้ไหม
และผู้ที่ขอแก้ไขทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จะเป็นบริษัทยักษ์ไหม
มักจะเป็นหนึ่งในบริษัทร่วมทุนที่มียักษ์ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่เสมอ
แล้ว
อาจารย์จะล้มยักษ์เหรอครับ
<laughs> ผมจะเล่าให้คุณฟังอีกนิดหนึ่งก็คือว่า King Power น่าที่จะแฟร์กับ ผู้ถือหุ้น แฟร์กับตลาดหลักทรัพย์แฟร์กับเจ้าของประเทศเพราะอะไร เพราะตอนที่สัญญาแรกก่อนหน้าสัญญาที่สองตอนนี้มันเข้าสัญญาที่สอง10 ปีที่สอง
ครับ ครับ
มันมี10ปีแรกตั้งแต่ปี49มา
ครับ
ใช่ไหมครับ จนถึง49จนถึง59 60อะไรทำนองนี้นะครับ
ครับ
King Power เนี่ย บอกว่า ไอ้ตัวระบบในการคำนวณ 15% ของยอดขาย
อ่า
20% ยอดขายเขาเรียก point of sale
เครื่องแคชเชียร์เขาเรียกว่า point of sales ครับ
พอเวลาใครมาซื้อปั๊บคุณก็กดว่าซื้อเท่าไหร่
มันก็ติ้ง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 เข้าระบบ
ติงติง มันไม่เสร็จ
เออ
ตกลงเมื่อคำนวณว่าส่วนแบ่งรายได้ที่จะต้องแบ่งให้กับการท่าอากาศยานเนี่ย 15% เนี่ยมันยังไม่เสร็จ ก็จ่ายไปตาม
เอาไปตามขั้นต่ำก็แล้วกันเอาทำไมมักง่ายอย่างนั้น
อ้าวก็ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนอะก็คุณจะคำนวณยังไงล่ะ
ถ้าสรรพากรเขายังประเมินเราจากรายได้ที่พึงประเมินได้เลยว่าทำไมศุลกากรไม่ไปประเมินว่ารายได้เขาควรจะประมาณเท่าไหร่
ตกลงอันนี้คุณโทษใครโทษท่าอากาศยานไม่รู้จักหาทางไปประเมินหรือโทษ King Power หรือโทษทั้งสองคน
โทษทั้งสองฝ่ายแหละอาจารย์ฝ่ายหนึ่งก็ไม่ยอมให้เขาใช้ขั้นต่ำอีกฝ่ายหนึ่งก็ ไปใช้ขั้นต่ำที่ควรที่จะเป็นไปตามยอดขาย
แล้วคุณสนใจไหมว่าไอ้การติดเครื่องมือที่ point of sale คุณเคยเห็นไหมที่เขากดอะไรนะเวลาเราซื้อของนะเป็นปีมันไม่เสร็จเนี่ยคุณเคยเห็นไหม
ครับ อ่า จริงระบบเนี่ยมันใช้คำทับศัพท์ว่า interface กันง่ายๆอยู่แล้วไอ้ระบบไปเชื่อมโยง Point of Sale ที่ interface เข้ามาศูนย์ข้อมูลกลางเนี่ย โอ้ยมันใช้กันมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะอาจารย์มันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย
เดี๋ยวนี้เขาอาจจะใช้ wireless แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วอันนั้นทำเป็นปีเป็นชาตินะครับผมจะบอกคุณนะ
แล้วเขาก็จ่ายขั้นต่ำอยู่มาตลอดเวลาเลยเหรออาจารย์
และยิ่งกว่านั้น King Power เนี่ยเคยขอเช่าพื้นที่ทำดิวตี้ฟรีจำนวน ผมจำไม่ได้ละกี่พันตารางเมตรนะครับ แต่พอทำจริงเกิน
ไปขยายพื้นที่
ขยายพื้นที่เกิน
ครับ
พื้นที่พาณิชย์ก็ ตกลงกันไว้จำนวนหนึ่ง
ครับ
แต่ทำจริงเกิน แบบไทยๆไหมคุณเคยเห็นการลุกที่เวลาเขาเอา ร้านค้าเอาของล้ำ
ก็เหมือนแม่ค้าไปล้ำทางเท้าไงอาจารย์
นั่นแหละนั่นแหละ
อ่า
คุณว่าน่าเกลียดไหม
เพราะสมัยอาจารย์เป็นบอร์ดอาจารย์ด้วยไปจัดการเรื่องพวกนี้ไหมอาจารย์
โอ้ผมเนี่ยพูดทุกวันเลย
ครับ
ในที่ประชุม
ครับ
และยิ่งกว่านั้นผมได้เดินมองที่ในสุวรรณภูมิ
ครับ
ร้านค้าทั้งหลายที่ จะเป็นของใครก็แล้วแต่เพราะ King Power เนี่ยร้านค้าพาณิชย์เนี่ยเขาไปให้เช่าต่อ
ครับ
แล้วเขาเก็บตงเก็บแป๊ะเจี๊ยะ
ฮะ ครับ
ใครจะเช่าเนี่ยเขาได้แป๊ะเจี๊ยะอีก
ครับ
แล้วก็ไอ้ 15% ก็ไปแบ่งกันกับค่ากับ ท่าอากาศยานก็แล้วกันแต่เขาได้แป๊ะเจี๊ยะ ฟรอนต์
ครับ
เพย์ตอนแรกอีกจำนวนหนึ่ง
ครับ
นะครับ ปรากฏว่าร้านค้าทั้งหลายเนี่ย เขาก็จะต้องประดิษฐ์ประดอยร้านเขาไม่ใช่ว่าปล่อยว่าขายได้ที่โล่งๆเขาก็กั้นข้างๆทำหลังคาใหม่ปกติเนี่ยอาคารทั่วไปเวลาสถาปนิกเขาออกแบบเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกว่าทางหนีไฟ exit ถูกไหมฮะแล้วก็มีรูปคนวิ่งหนีไฟถูกไหมครับ
ฮะ ฮะ ครับ ครับ
ก็จะต้องมีป้ายอยู่แล้วก็วิ่งเข้าประตูนั้นมันจะได้หนีไฟได้ทันถูกไหมครับ
ครับ
ร้านค้ามันมาปิดทางหนีไฟเรียบร้อยเลยตั้งแต่สมัยนู้นคุณจะ expect ให้คนเดินยังไงวะเนี่ยคนจะต้องดูเดินไปอย่างนี้แล้วก็หลบตู้วิ่งย้อน เขาบอกไปทางนี้ก็ได้นี่ต้องหลบอย่างนี้
ครับ
แล้วไอ้ร้านค้าก็กลายเป็นปิดป้ายหนีทางหนีไฟเรียบร้อยใบบังเรียบร้อยเลย
ครับ
และผมถามว่าแล้วจะให้คนรู้ได้ไงว่าตรงไหนคือทางหนีไฟ
ทางรถไฟ
เขาบอกว่าไปเขียนไว้ที่พื้น
<laughs>
เขียนไว้ที่พื้
ที่มัน
น
ต้องอยู่ในจุดทุกๆจุดที่คนเห็นง่ายที่สุดเวลาเกิดเหตุ
ที่คน ไม่ถ้าเกิดเหตุแล้วอยู่ที่พื้นคุณมองเห็นไหม
ไม่เห็นอาจารย์มัน
ก็คนมันก็เหยียบอยู่คุณจะไปเห็นอะไรล่ะคนมันก็เยอะใช่ไหม
ครับ
ผมก็บอกโอ้แบบนี้ไม่ได้ ผมคิดว่าอย่าหาผมลำเลิกเลยนะเวลา King Power เคยได้ประโยชน์เนี่ย โอ้ประโยชน์หนักมากเลยตรงนี้
ครับ
แล้วหลังคาที่พูดเนี่ย ไปบังเลเซอร์ สุวรรณภูมิเนี่ยเขาออกแบบทันสมัยนะ
ครับ
เครื่องดักจับควันเวลาถ้าเกิดไฟไหม้
ครับ
มันจะมีควันขึ้น เขาจะใช้เลเซอร์ยิง
ครับ
แล้วถ้า จับควันได้ เลเซอร์ก็จะส่งสัญญาณปุ๊บ ไปเปิดประตูหนีไฟทั้งหลาย
ครับ
คนก็จะวิ่งออกได้ทันที
ครับ
ปรากฏว่า
สิ่งก่อสร้างไปบัง
สิ่งก่อสร้างไปบังเลเซอร์
ครับ
แล้วคุณจะไปจับ smoke detector ตรงนี้ได้ยังไง
อืม
ก็เลยผมก็ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าคุณทำอย่างนี้จะทำยังไง เขาก็ตอบว่าเราก็ใช้คนคอยบอก
คอยมอง <chuckles>
ถ้ามีก็วอแล้วก็แจ้งไปยัง ส่วนกลางส่วนกลางก็จะทำไงถึงเปิดประตู
อืม
แล้วก็ปรากฏว่า เขากลัวคนจะมาเอาของหายแล้วก็เอาออกประตู ประตูเนี่ยแทนที่ automatic ก็เลยเอากุญแจคล้องไว้อีก
เอ้ากุญแจไปล็อกอีก
ผมก็ถามว่าถ้าเกิดเหตุจะทำไงก็บอกว่าก็จะต้องไปหาไอ้คนถือกุญแจวิ่งมาไขประตู
วิ่งไปไข <chuckles> ฮะ
จบไหมครับ
เออมันก็ไม่ปลอดภัยเลย
นี่อันนี้พูดถึงสมัยก่อนนะ
แต่สมัยนั้นสมัยนี้เขารื้อหมดแล้วใช่ไหมอาจารย์
ผมไม่รู้ผมไม่ได้เป็นบอร์ดแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยผมเดินไปเป็นอย่างนี้จริงๆและไอ้หลังคาเนี่ยเวลาเขาต่อร้านค้าที่
ฮะ ครับ
King Power มาทั้งไปให้เช่าต่อและทำเองก็ตาม เราก็ขอให้ทาง สมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยไปตรวจสอบว่า มีความปลอดภัยอย่างไรบ้าง เขาก็ปีนขึ้นไปดูบนหลังคา ปรากฏว่าเขาต่อสายไฟโดยใช้ ผ้าเทปฝันพัน
ไม่ได้มีท่อกันสายไฟหรืออะไรเลย
มันมีวิธีต่อที่มันมีที่เชื่อมมันมี
ครับ
เพื่อไม่ให้มันเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ได้
ครับ
แล้วถ้าเกิดไฟไหม้เรียบร้อยไหมครับแบบนี้
มีโอกาสเกิดไฟช็อตไฟลัดวงจรได้สูง
และคุณรู้ไหมว่าร้านค้าที่เป็นประกอบอาหาร มีควันไหม
มีฮะ
มีควันก็ต้องมีฮูด
ครับ
มีฮูดก็ต้องมีท่อ
ดูดออกไปปล่อยออกไปข้างนอก
ดูดออกไปปล่อยข้างนอก
ครับ
ท่อนี้ก็ดัน สิ่งที่เขาทำ
ตันเลย
ไม่เขาเอาท่อรวมกันหมดทุกร้าน เพื่อที่จะไปท่อเดียวที่ไปปล่อย ในท่อจะมีน้ำมันไหม
มีครับ
เพราะควันที่มาจากคุณทอดมันมีน้ำมันขึ้นใช่ไหม
มันมีคราบน้ำมันอยู่แล้ว
มีคราบน้ำมันถ้าเกิดไฟไหม้ร้านใดร้านหนึ่งมันเข้าไปในท่อไปไงครับ
มันก็ไปหมดทุกร้านนี่
ไปหมดทุกร้านไฟก็ลงมาหมดเลย
ครับ
ไฟไปตามท่อ ด้วยน้ำมันที่มันที่คุณที่คราบน้ำมัน
ได้ ครับ ครับ
แล้วมันก็ลงมา
ฮะ
แล้วเรียบร้อยไหม
อืม
แล้วประตู ติดกุญแจ และ smoke detector ที่ใช้เลเซอร์ถูกร้านค้าบาง
ถูกสกัดครับ
ผมจึงบอกว่าตอนนั้นเนี่ยผมไม่สบายใจเลย
ครับ
ตอนนี้เขาปรับอย่างไรหรือไม่ผมไม่ทราบ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า King Power เนี่ยน่าที่จะต้อง ตอนน่าจะต้องคิดนะครับว่าเดิมเนี่ยยามรุ่งเรืองในตอนสัญญาแรก
ครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขากำไรไปยังไงเท่าไหร่ยังไงได้ประโยชน์อย่างไรแต่ตอนนี้
ครับ
เขาอาจจะลำบากบ้าง
อืม
ผมคิดว่าอาจจะต้องอดทน
ครับ
และอีกไม่นานเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะดีขึ้นเพราะเหตุว่าตอนนี้ผู้
นักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ
นักท่องเที่ยว มากขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะดีขึ้น
ครับ ครับ
จริงป่ะครับ
หรือถ้า King Power จะยืนยันขอลดขอปรับอะไรก็ตาม การท่าอากาศยานหรือบริษัทท่าอากาศยานไทยก็ควรจะถือโอกาสสังคายนาสัญญาใหม่เสียให้เป็นธรรมกับทุกฝ่าย
คุณรู้ไหมว่ามันจะมีอีกเรื่อง
ครับ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นอันที่แต่เดิมเนี่ย King Power ได้ประโยชน์เยอะแต่พอศาลฎีกาตัดสินเนี่ย King Power ก็เลยสูญเสียรายได้ตรงนี้ไป ตั้งแต่สมัยผมเป็นบอร์ดอยู่ ผมก็นั่งงงว่า คนที่จะทำทัวร์ออกไปอย่างพวกคุณ
อ่า Around the world ใช่
Around the world คุณเอาทัวร์ลูกทัวร์ทิ้งกี่คน
ก็มี30คนบ้างเป็น100คนก็มีบางครั้ง
ไปที่สนามบินเพื่อที่จะไปต่างประเทศ
ครับ
แล้วเขาให้หัวหน้าทัวร์ก็ดีลูกทัวร์ก็ดีเก็บพาสปอร์ตมาไปซื้อสินค้าปลอดอากร ซื้อเหล้าซื้อบุหรี่ซื้ออะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องเสียภาษี แล้วไม่ต้องเอาออกไปแต่ฝากไว้ที่เคาน์เตอร์ ฝากไว้ก่อน
ครับ
เวลาบินกลับมากลับประเทศไทยก็มาหยิบเอาเพราะบอกว่าอ้าวซื้อแล้วมานี่ซื้อออกแล้วก็ฝากไว้แล้วก็เอากลับเข้ามา
เออเราไม่เคยทำอย่างนั้นนะ
คุณไม่เคยทำ
ที่จะไปรวบรวมพาสปอร์ตพวกนี้มาแล้วมาซื้อแล้วมาเก็บไว้ไม่เคย
แต่ตัวคุณเองเคยไหม
แต่ว่าถ้าลำพังตัวผมเองซื้อของบางอย่างเนี่ย เราซื้อเราก็ แทนที่เราจะหิ้วออกไป เราก็เอากลับเข้ามาใช้ในประเทศอยู่ดีเนี่ยเราก็ซื้อฝากไว้ก่อนแล้วเราก็ออกไปนอกประเทศไปเที่ยวเสร็จกลับมาเราก็กลับมารับเราเข้ามา
ฝากไว้ โอเค ตัวคุณเองไม่เคยที่บอกว่ารวบรวมคนอื่น
รวบรวมไม่เคย
แต่บางทัวร์เขาถามผมไม่ได้จะต่อว่าคุณนะแต่ผมก็เลยจะบอกว่าไอ้ระบบที่เขาศรีธนญชัย
ฮะ ให้ฝากได้
มันก็เหมือนกับว่าเวลาคุณอยู่ในประเทศคุณซื้อสินค้าโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีนั่นเอง
ครับ
ผมตั้งคำถามว่าไอ้กฎหมายที่เรายอมยกเว้นให้ว่าถ้าซื้อเพื่อที่จะส่งออกต่างประเทศหรือซื้อเพื่อจะเอาออกไปต่างประเทศเนี่ย ทำไมจึงยอมไม่ต้องเสียภาษี เขาอธิบายว่า กรมศุลกากรอธิบายกับผม
ครับ
ว่าไหนๆคนมันจะเดินทางมันมีตั๋วเครื่องบินมันไปอยู่ในเลาส์เรียบร้อยแล้ว เข้าไปอยู่ข้างในแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นเครื่องบินแล้ว
ครับ
ถ้าเขาไม่ซื้อของเขาก็บินไปแล้วเขาก็ไปซื้อที่อื่น
ครับ
ถ้าเขาไปซื้อที่อื่น ภาษีเราก็ไม่ได้
อืม
ของเราก็ไม่ได้ขาย เราขายของไม่ได้ภาษียังดีกว่าไม่ได้เลยเลย
ครับ
เขาก็เลยบอกว่ามันก็มีเหตุผลนะ ในการที่เรายอมให้มีดิวตี้ฟรี
ครับ
ผมก็ไม่ว่าอะไร
ครับ
แต่ไอ้สไตล์ที่เขา King Power หรือระบบที่เรายอมเขา ให้ซื้อ และแทนที่จะเอาออก
ให้ฝากเอาไว้
ฝากไว้แล้วเอาเข้า
ครับ
ผมบอกว่าอันนี้มันไม่น่าจะได้ และยิ่งกว่านั้นตอนหลัง ไอ้ตอนคุณไปรับกระเป๋าเวลากลับบ้าน
สมัยก่อนมีร้านขายของด้วย
ร้านขายของปลอดอากรอีกดิวตี้ฟรีใช่ป่ะ
ใช่ครับ ครับ
คุณก็เลยซื้อแทนที่จะซื้อแล้วออกซื้อแล้วทำไง
ซื้อเดี๋ยวนั้นเราเข้าเลย
และเข้าประเทศ
ครับ
เราสูญเสียภาษีไปเฉยๆ
ครับซึ่งมันขัดหลักการของ Duty Free
ถูก
หลักการ Duty Free คือการซื้อเพื่อเอาไปออกไปบริโภคในต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเสีย duty หรือไม่ต้องเสียภาษีในประเทศ
ตอนนั้นเนี่ยผมพยายามที่จะพูด
ครับ
แต่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ แต่ในที่สุดแล้วศาลฎีกาได้ตัดสินเรียบร้อยแล้วว่าทำไม่ได้
ครับ
คุณทำอย่างนี้ไม่ได้ คุณซื้อก็เพื่อจะเอาออกก็ต้องเอาออก
ครับ
ตกลงอันนี้ผมคิดว่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เขาขาดรายได้ไป
ครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเพราะว่าผม มีศัตรูคือ King Power แต่ King Power เนี่ยเคยฟ้องศาลแต่ผม ไปกันถึง3ศาลถึงศาลฎีกามาแล้ว
ครับ
เพราะ ผมเนี่ยเป็นคนตรวจสอบ ว่าพื้นที่ที่ King Power เช่ากับ การท่าอากาศยาน มันมีอยู่3สัญญาด้วยกัน
ครับ
คือสัญญาเรื่อง Duty Free
ครับ
สัญญาที่2เป็นอีกพื้นที่หนึ่งก็คือสัญญาที่มีร้านค้าปกติร้าน
สินค้าแบรนด์เนมมาเช่า
แล้วก็อันที่3เป็นอีกสัญญาหนึ่งก็คือสัญญาใน Duty Free กับต่างจังหวัดทั้งหลายรวมกัน
ครับ
ผมก็เคยบอกว่า มันมีกฎหมายร่วมการงานระหว่างรัฐกับเอกชนถ้าเกิน
ครับ
1,000 ล้าน สัญญานั้น จะเซ็นกันเองไม่ได้ จะต้องผ่านกระบวนการเช่นไปกรมบัญชีกลางไปสภาพัฒน์เข้ามติครม.กว่าจะเป็นสัญญาได้ แต่สิ่งที่เขาทำกันก่อนหน้าที่ผมจะเข้าไปเป็นบอก
ครับ
เขาบอกว่าสัญญาแต่ละสัญญาไม่ว่าจะดิวตี้ฟรีก็ดีพาณิชย์ก็ดี ไม่ถึง1,000 ล้าน
เขาแยกย่อยๆให้มัน999อย่างนั้นเหรออาจารย์
900 กว่าล้าน
ครับ
เขาจ้าง consultant มา อย่าให้ผมเอ่ยเลยชื่ออะไรนามสกุลอะไร เพราะผมเป็นคนตรวจสอบ เขาจ้างมาทำผมก็มานั่งแกะตัวเลขอุตส่าห์เอาตัวเลขมานั่งดูว่า มันทำไม900กว่าล้านมันเฉียดเฉียดอย่างนี้ล่ะ ก็ปรากฏว่าเวลาคุณจะค้าขายได้มันจะต้องมีสินค้าอยู่ในสต็อก
สินค้าคงคลัง
สินค้าคงคลังที่อยู่ในสต็อก
ครับ
ไม่ว่าคนจะมาซื้ออะไรทีแล้วคุณวิ่งไปเอามาจากที่อื่นอย่างเงี้ยเลยมาขายคุณจะต้องมีเก็บไว้ในคลังใช่ไหม
ครับ อา
เขาไม่เอามารวม
ครับ
เป็น ค่าใช้จ่ายในการลงทุน
ครับ
เขาไม่รวมไอ้ทางเดิน เขาไม่รวมพื้นที่ที่เกิน
ครับ
ที่ทำเกิน ถ้าคุณรวมอะไรต่ออะไรจีปาถะพวกนี้แล้วเนี่ยมันเกินพันล้าน
เขาก็เลยเลี่ยงเสีย
อันนั้นผมก็เคยเสนอบอร์ดว่า ด้วยเหตุผลด้วยประการทั้งปวงเขาทำผิดสัญญาก็ต้องยกเลิกสัญญา ก็เป็นคดีกัน
ครับ
อันนั้นเป็นอันที่ การท่าอากาศยานบอกเลิกสัญญาและเขาก็ฟ้องการท่าอากาศยานนั่นก็ว่ากันไป ผมก็เอาเรื่องอย่างนี้มาเล่าให้ฟังเหมือนเล่าให้คุณฟังนี่แหละ
ครับ
และผมก็ไปเติมอีกอันหนึ่งก็คือว่า เพื่อนผมเคยเล่าให้ผมฟัง ไม่ต้องเดินทางไปต่างประเทศหรอกที่บอกว่าซื้อแล้วมาฝากไว้ที่เคาน์เตอร์เหมือนที่คุณเคยทำเขาบอกไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องฝากด้วย
เขาสามารถโทรศัพท์สั่ง ดิวตี้ฟรี แล้วมาส่งที่บ้านเขา โดยที่มาส่งที่บ้านเขามีทั้งไวน์ มีทั้งเหล้า โดยที่ไม่ต้อง
ไม่ต้องหิ้วออกไปเลยไม่ต้องซื้อแล้วฝาก
หิ้วออกไปไม่ต้องพาสปอร์ตไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเอามาในประเทศเลย
ครับ
ผมก็พูดในรายการแบบพูดคุยอย่างนี้ พูดกับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ดูแลเรื่องสรรพสามิต
ครับ
ผมก็บอกว่าถ้าเรื่องนี้เป็นจริง ประเทศชาติก็เสียหาย รัฐมนตรีจะว่าไง
ครับ
ผมก็ถาม ประเด็นเนี้ยเขาเอาผมไปฟ้องเพราะว่าไอ้ตรงที่ผมปฏิบัติหน้าที่มันฟ้องยาก
ครับ
ไอ้ที่ผมบอกว่าทางหนีไฟอะไรต่ออะไรก็ตามนะหรือทำสัญญาเกิน
ครับ
พื้นที่เกินอะไรต่ออะไรนั่นนะเขาฟ้องนะผมไม่ได้
ครับ
เขาก็มาฟ้องว่าผมพูด ในรายการสื่อ เรื่องก็ไป3 ศาล
ครับ
ปรากฏว่าผมชนะทั้ง3 ศาล เพราะอะไรรู้ไหมอันที่หนึ่ง บังเอิญเพื่อนผมถ่ายวิดีโอไว้ ศาลชั้นต้นบอกว่าเชื่อว่าเป็นความจริง และผมนำคนขึ้นเบิกความคือใครนอกจากเพื่อนผมคนที่ถ่ายวิดีโอใครรู้ป่ะ
ใครครับ
อธิบดีกรมศุลกากร
ครับ
หยิบแฟ้มไปให้ศาลดูว่า มันมีการที่ซื้อโดยที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
และไม่ได้เอาออกนอกราชอาณาจักรและไม่ใช่พาสปอร์ตไม่มีเลขพาสปอร์ตไม่มีอะไรต่ออะไรเนี่ย
ทำได้ด้วยเหรอ
เป็นร้อยร้อยคดีเป็นร้อยร้อยและปรับมาแล้วเป็นร้อยร้อยครั้งให้ศาลดู
อืม
ตกลงศาลก็ ชั้นต้นยก เรื่องไปถึงศาลฎีกาศาลฎีกาบอกว่าสิ่งที่ผมพูด
ครับ
ไม่ผิด เพราะผมใช้คำว่าถ้าเรื่องนี้เป็นจริง
ครับเป็นการตั้งคำถาม
และตั้งคำถามกับรัฐมนตรีที่ มีหน้าที่ดูแล
ครับ
บอกว่าอาจารย์เจิมศักดิ์ทำหน้าที่สื่อมวลชนที่ไปซักรัฐมนตรี
ครับ
เพื่อปกป้องประโยชน์สาธารณะ
ครับ
ที่พูดเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า เรื่องมันเป็นมหากาพย์เหมือนกันนะครับกับ King Power
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ ผมก็คิดว่าคุณก็ให้ทางออกที่ดีที่ว่าเมื่อกี้นี้
ครับ